สวัสดีค่ะ พบกับแม่นุ้ยนะคะทุกคน นี่ปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทอดน้ำปลานะคะปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลย โอเคพ่อบ้านเป็นคนทำนะคะทุกคน ปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ วันนี้ใช้เป็นปิกนิกนะคะทุกคน เขาเรียกอะไรนะ แจ๋วจิ๋วแจ๋ว ใส่น้ำมันเข้าไปก่อน นี่นะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะทุกคน หลังบ้านก็จะรกนิดนึงนะคะ เก็บขวดเก็บอะไรไว้ขาย โอเค เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะคะ โอเค น้ำมันร้อนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ปลาเข้าไปเลย นี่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 พ่อครัวพ่อครัว นี่ ใส่เข้าไปใช้ไฟแรงใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
โอเค เดี๋ยวก็รอให้เนื้อปลาสุกกันนะคะทุกคน นี่ ใกล้จะเหลืองแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะเหลืองแล้วนะคะ
ร่อนไม่ให้มันติดกระทะนะครับร่อนอย่างนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามากลับด้านกันเลยนะคะ หอมมากเลย นี่กำลังเหลืองสวยเลยค่ะ น่ากินไหมเพื่อนๆ น่ากินไหม ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ทอดปลา โอเค
นี่มันถ่ายที่ยังไง
พ่อครัวพ่อครัว พ่อครัวหัวป่านะคะ พ่อบ้านชอบทำกับข้าว <laughs> โอเค ตอนนี้ปลาเราได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตักขึ้นเลย เดี๋ยวให้พ่อบ้านตักขึ้นเลยนะคะ นี่ ไปดูใกล้ๆกัน
กรองน้ำมันสักหน่อย่
นี เหลืองหอมมากๆเลย ให้น้ำมันสะเด็ดสักหน่อยนะคะทุกคน นี่
ปิดแก๊สเลย
แก๊สเราเตรียมจานไว้แล้วนี่ไง เดี๋ยวใส่จานนี้นะคะ นี่ น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปทำเขาเรียกน้ำอะไรน้ำราดใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาสับมะม่วงกันนะคะทุกคน มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เปรี้ยวๆนะคะ เพื่อที่จะทำน้ำราดนะคะ น้ำยำนะคะ โอเค นี่ น้ำลายไหลซะแล้วแม่นุ้ย เย็นคือน้ำลายซะแล้ว นี่ เก็บใหม่ๆสดๆเลยนะคะทุกคน เก็บจากต้นเมื่อกี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม อุ้ยน้ำลายไหล โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยำกันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ นี่น้ำเชื่อม ปรุงน้ำยำกันทุกคน ยืนกลืนน้ำลายรอแล้วแม่นุ้ย มะม่วงนะคะ สับเสร็จแล้ว ใส่กะละมังนะคะ คนง่ายดี พริกจินดา ต้นหอมผักชีนะคะ หอมแดง อุ้ย น่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราปรุงกันเลยนะคะ น้ำปลา น้ำปลากับน้ำเชื่อมไปแล้วนะคะ จากนั้นก็
มะนาวนิดหน่อย
มะนาว นี่เอาอันนี้
เพราะว่ามะม่วงมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
โอเค
แต่ทีนี้เราก็ต้องให้มันเปรี้ยวด้วยเพราะว่า
น้ำลายไหลอ่ะ โอเค เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง นี่ ยำ น้ำลายไหล น่ากินไหมทุกคน
โอเค
โอเค เดี๋ยวจากนั้นเราไปทำ น้ำอะไรนะ น้ำราดใช่ไหม
น้ำปลาราดปลา
โอเค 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 ต่อไปเรามาทำน้ำราดปลากันนะคะ น้ำราดตัวปลา ผสมนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ กะกะเอานะคะทุกคน ผงนัวค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ลืมติดแก๊ส
โอเค จากนั้นก็คนนะคะ ทุกอย่าง ให้ละเอียดนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความหวาน ให้เป็น3รสนะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะคะ น้ำเปล่าสักเล็กน้อย โอเค คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ นี่ ไว้สำหรับราดตัวปลานะคะทุกคน เมนูปลาทับทิม ทอดน้ำปลานะคะ กินกับน้ำยำแซ่บๆ
อ่ะไป
โอเค เดี๋ยวเราราดน้ำราดกันนะนี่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 น่ากินไหมคะทุกคน
น้ำปลานะครับน้ำปลาปรุงรส
นี่น่ากินไหมคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เมนูปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ นี่กินคู่กับ น้ำยำนะคะ มะม่วงสดๆแซ่บๆเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ